ครับเดี๋ยวขับรถไถ ไปที่คอกควายนะครับ กำลังขับนะครับขับออกจากบ้านนะครับ ไปเลยกันเลยครับ ครับรถไถตัวแรงครับ สองเผาเก่านะครับ เป็นรุ่น เจ็ดพันหก นะครับ รถที่พ่อ เหลือทิ้งไว้นะครับ ก็ใช้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับ สภาพการใช้งานก็ยังดีสมบูรณ์อยู่นะครับ ขับเคลื่อนเร็วมากเลยนะครับตัวนี้ครับ ถ้าภาพสั่นไหวยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ขับรถมือเดียวครับแล้วก็อีกมือนึงจับกล้องไว้นะครับ ก็ มันก็สั่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับยังไง อย่าว่ากันนะครับลุยต่อเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เก็บกวาดขี้ควายนะครับทุกสามวันนะครับ เก็บเฉพาะขี้ควายเปียกนะครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้า ไอ้ส่วนแห้งๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวเอารถไถฟอร์ดมาขูดเอาที่หลังนะครับ เนี่ยครับ งานของ การเลี้ยงควายนะครับก็คือผมก็เลี้ยง กับโครงสร้างคอกเหล็กนะครับแล้วก็เทพื้นปูน ก็จะมีงานซ้ำซ้อนเรื่องการเก็บขี้ควายนี่แหละครับ ครับอันนี้ก็เก็บขี้ควายหมดไปแล้วครับของวันนี้นะครับ แล้วก็อีกสามวันก็มาเก็บใหม่นะครับ เนี่ยครับขี้ควายก็ขนมาทิ้งนี่นะครับขี้ควายสีดำๆนี่คือควาย ใหม่ของวันนี้นะครับส่วนอันนั้นก็คือ ของ ก่อนหน้านี้นะครับตากแดดแล้วก็ดันไปกองไว้นะครับ แล้วก็เอาเก็บไปใช้ปลูกผัก สวนครัวนะครับ เนี่ยครับขี้ควาย ประโยชน์ของขี้ควายก็เป็นปุ๋ยคอกอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ผมชำไว้นะครับ เตรียมที่จะปลูกต้นฝนหน้านะครับแล้วก็ ยังมีต้นตอนกิ่งไว้อีกเยอะเลยนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นไม้นะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นกล้วยตานีนะครับ เพาะเม็ดกับเพาะเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นพวกมะกรูดมะนาวนะครับ ปลูกไว้เยอะๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มะม่วงนะครับ นะครับ นี่ก็ขนุนนะครับ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ บางทีเม็ดพันธุ์ก็สั่งมาจากทางโลกออนไลน์นะครับ ส่วนอันนี้อินทผลัมนะครับ เป็นลูกอินทผลัม ญาติเอามาฝากจากต่างประเทศจากตะวันออกกลางนะครับ ก็กินเม็ดกันก็เก็บมาเพาะไว้นะครับลองดูนะครับ ครับก็ นี่ก็มีต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับ สวนชมนะครับ
ไป
รกหน่อยครับไม่มีเวลาเก็บกวาด แล้วก็มีกล้วยด่างนะครับ แล้วก็มีกล้วยแดงอินโดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการปลูกเกษตรแบบผสมผสานนะครับ พยายามชำบ้างเนื้อเยื่อบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไปเยอะนะครับก็รกไม่มีเวลาเก็บกวาดนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอินทผลัมนะครับ กล้วยนะครับ
เรื่องของเฮา
นี่ครับปลูกไว้เยอะนะครับ
สองคนก็จบตั้งดนแล้วเด้น้อน้อ
นะครับกล้วยที่ชำไว้ อันนี้ก็นะครับ
อ้ายบ่ลืมสัก
อันนี้ลายมันนะครับไม่ได้เอาสีมาราดนะครับ
อ้ายไปหาผู้ใหม่
นะครับ
ย้อนว่าเจ้าว่าอ้ายบ่ดี
ก็มีรวบรวมไว้ประมาณเจ็ดสิบสายพันธุ์แล้วนะครับตอนนี้ครับ เกือบแปดสิบสายพันธุ์แล้วนะครับ
เป็นผู้บ่าวเก่าโดยบ่ได้ตั้งใจเจ้ามีผู้บ่าวใหม่อ้ายก็ฮู้
ครับก็ใช้ ชื่อก้าวตามพ่อนะครับ
สิเกือบปี
อันนี้เป็นแผ่นไม้มะค่านะครับ หนาอยู่หลายนิ้วเป็นปีกไม้นะครับแก่นล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพาชมสวนไปเลยนะครับ วันนี้มีเวลาเหลือจาก เก็บกวาดขี้ควายนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยด่างนะครับ หลายต้นครับกล้วยด่างมีมีชื่อของกล้วยนะครับแต่ไม่ได้ เอารายละเอียดมาเปิดดูนะครับ นะครับ ก็มีปลูกมะพร้าวน้ำหอมอยู่ ยี่สิบกว่าต้นสามสิบต้นได้ในแปลงทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งทุ่งนาเลยนะครับ ทำเป็นแนวผสมผสานยามว่างของการเลี้ยงควายนะครับ นะครับ อันนั้นก็เป็นสระน้ำนะครับขุดลึกอยู่ฮะ แล้วก็เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับ อันนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วนะครับที่มา เลี้ยงควายสร้างคอกควายไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ปลูกผักเกษตรผสมผสานนะครับ ก็ไม่มีเวลาตัดหญ้านะครับรกหน่อยนะครับ ครับพาเพื่อนๆชมชม สวนเกษตรของผมนะครับ พาเชอรี่นำไปเลย นะครับเดินไป บริเวณกองฟางนะครับด้านหลังของกองฟางก็จะปลูก ผักสวนครัวไว้อีกที่นึงเหมือนกันนะครับ พอตรงนู้นใกล้สระ นะครับแล้วก็มีเลี้ยงปลา ครับวันนี้ก็ มีเวลาว่างเดินชมสวนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ ของช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ที่ผมถ่ายทำเป็นหลักก็มี ทุ่งนาควายของเพื่อนของญาตินะครับ แล้วก็มี เกษตรผสมผสานนะครับ โคกหนองนา มีท่านใดสนใจที่จะให้ผมเข้าไปถ่ายนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้านะครับ สี่ สาม เก้า เก้านะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เดิน เดินไปบนถนนนะครับ เดี๋ยวไปดู ที่ หลังกองฟางอีกทีนะครับวิ่ง เชอรี่วิ่ง ครับเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ต่อเลยนะครับพาลูกน้องวิ่งเลยนะครับ เอาให้เหนื่อยไปเลยนะครับ ภาพสั่นไหวหน่อยนะครับเพราะว่าขับรถมือเดียวก็จับกล้องไปด้วย ถ่ายหน้าถ่ายหลังสองตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสวน อีกที่นึงนะครับที่มาขยายปลูกพืชผัก สวนครัวนะครับต้นกล้วย เดี๋ยวขับรถกลับไปที่กองฟางเลยนะครับเดี๋ยว ขับเร็วเลยนะครับนี่ครับดูบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็เป็นสวนที่ขยายมาจากด้านหน้ามาปลูกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็สระน้ำนะครับ ปลูก เลี้ยงปลาไว้นะครับ นะครับอันนี้ก็แนวต้นประดู่ทั้งหมดเลยนะครับที่ขอบสระครับเป็นคันทางไว้นะครับ ก็กองฟางนะครับ กองฟางอัดก้อนนะครับไว้ประมาณพันกว่าก้อนนะครับ ครับเนี่ยครับให้เห็นเลยนะครับครับก็ตรงนี้ก็เป็นที่เลี้ยงควายนะครับเกษตรผสมผสานของผมลูกน้องเหนื่อยเลยนะครับ มานี่มา ครับผ่านมาถึงจุดผ่านมาถึงจุดนี้นะครับก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับปลูกไว้อยู่ไร่ครึ่งนะครับตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีจุดด้านหลังนั่นอีกประมาณ สองไร่นะครับ ก็เตรียมเป็น ต้นพันธุ์ในอนาคตนะครับเพื่อรอฤดูฝนที่จะปลูกใหม่ อีกทีนะครับ มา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  อ่าเดี๋ยวเตรียมปล่อยควาย เวลาช่วงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้านะครับ ยอลูกยอ เชอรี่หมาผ้าตื่นหมดมึงอะ อันนี้คู่ปรับคู่หยอกล้อกันประจำ ทุกวันนะครับ ระหว่างเชอรี่กับไอ้ เจ้าโหนกนี่นะครับ เล่นกันอยู่ทุกวันนะครับ ชิโร่เขาจะมึนเดินอย่างเดียวนะครับไม่สนใจใครนะครับเดินตามอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับ บางทีเสียงพูดนะครับเสียงดังบ้างค่อยบ้างนะครับก็คือ อ่ากล้องห่างจากปาก นะครับหรือว่าใกล้จากปากก็ดังค่อยไม่เท่ากันนะครับ ครับผมใช้กล้อง GoPro สิบนะครับฮีโร่นะครับ ก็เอามาใช้ถ่ายทำตัวนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ครับสถานที่เลี้ยงควายผมนะครับอยู่ตรงกลางหมู่บ้านเขาพระนะครับ หมู่สิบสี่ตำบลไผ่เขียวนะครับอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ